ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
แน่นอนครับผม
ปัญหาหน้าอก
ปัญหาหน้าอกนะครับ หน้าอกหน้าใจหย่อนคล้อยนะครับ อกไข่ดาวไม่กระชับไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตนะฮะ
อืม
ปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะครับ ถ้าเจอพี่สองคนนี้นะครับ พี่จิ๊บปกฉัตรและก็คุณนกครับผม
ว้าวสวัสดี
นะฮะ
ไปหาเขาหน่อยดีกว่าค
ค่ะ
สวัสดีครับผม
รับนี
สวัส่ดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณนกสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คุณจิ๊บปก
ครับ
คุณอ้นควรจะคุยนะ
ชาด ฉันไม่หย่อนคล้อยสิ แต่ว่าเผื่ออนาคตข้างหน้าจะคล้อยหย่อน
ต้องคุย
มันก็
ต้องคุยไว้ก่อน
นะต้องคุย
เป็นปัญหาของผู้หญิงทุกคนที่เจอแหม
จิ๊บมีใน
จิ๊บไม่มีปัญหาเรื่องหน้าอกหย่อนคล้อย เพราะว่า
ครับ
ครับ
จิ๊บไม่มีเลย
แต่จิ๊บมีปัญหาเรื่องแฟนอยู่ไกลไงอยู่ต่างประเทศ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณจิ๊บสายฝอ
ยังไง
กลายเป็นจิ๊บสายฝอไปแล้วเหรอ
แฟนอยู่ต่างประเทศ
ไม่คุยเฉยๆยังไม่ได้เป็นแฟนมันไกลอ่ะพี่อ้น
ยังไม่แฟน
ครับ
12 ชั่วโมงต่างนะเขาอยู่นิวยอร์กจิ๊บอยู่ไทย มันก็แบบ
โอ้
long distance relationship มันก็ยากเหมือนกันนะอะไร
เออ
โอ้ยเราก็
อย่างเงี้ย
FaceTime คุยกับเขาได้ไม่หรอก
มันก็ดูไปก่อนดูไปยาวๆ เพราะนี่ก็เลข3แล้วอายุอ่ะ
ครับพี่
อืม
จะเลือกใครก็อยากจะเลือกให้แบบเพื่อนก็แต่งงานกันไปหมดแล้วน้องก็อยากเลือกคนที่แบบ
เราไม่ทอมแล้วนะช่วงนี้
ไม่ทอม
ไม่ทอมละ
ก็คว้าทอมตัวพีคมาหมดแล้วไงก็ไม่เหลือทอม
ทอมตัวพี บ้าบอ
อ๋อ
อะไรให้
อ่ะ
มันเคยมี
คุณกิ๊กคุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
WoodyWorld
<coughs> มันเคยมี
เป็นไงตอบโดนใจปะ
มันเคยมียุค
คว้าทอมตัวพี
เคยมีอะไร
มันเคยมียุคคว้าทอมตัวพีคด้วยเหรอ
เออ
แล้วก็หมดทั้งวงการแล้วจบ
มี
คุณนกงงคุณนก
แล้วเสร็จ
คุณน้องงงคุณน้องงงพี่อ้นกับจิ๊บจะรู้ดีว่า
โอ้ อะไรพี่ไม่คว้าทอมตัวพีคแต่พี่เห็นจิ๊บคว้าทอมตัวพีค
ที่
แต่จริงๆอ่ะคือทอมตัวพีคที่เขาคว้าเนี่ยทุกวันนี้ก็เท่าชะแลแก่ชาลงไปแล้วไงเขาก็เลยต้อง
แก่ชรา
อ๋อ
หันมาที่ผู้ชาย
อ๋
ไม่แล้วมันต่างกันยังไงพี่จิ๊
แล้ว
อ
บพอมีแฟนเป็นทอมกับมีแฟนเป็น
ไม่ต่างสำหรับจิ๊บนะจิ๊บเลือกคบคนอ่ะจิ๊บไม่ได้ดูว่าเขาคือเพศอะไรดูว่าเขาเป็นคนยังไงมากกว่า
ผู้ชาย ครับ
ดูที่
อืม
ดูที่ข้างในมากกว่าเพราะว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เรา
จิตใจ
ครับพี่
เลือกที่จะเป็นได้อันนั้นน่ะสำคัญว่าเขาเลือกที่จะเป็นยังไง
โอ้ดีดีดี
อืม
แล้วเขา
อ่ะ
ดีครับ
เลือกที่จะทำยังไงกับเราด้วย
อ่า
ทีนี้เรามาบอกเคล็ดลับให้กับทอมตัวพีคแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าเผื่อทอมตัวพีคเขาก็อายุเยอะแล้วเขาก็อาจจะหย่อนคล้อย
หย่อนคอยนะไข่ดาวอกไข่ดาว
นี่ตอนทีม เมื่อเช้าทีมงาน
อย่าขยี้เรื่องทอมตัวพีคมาก
บอกมาบอกว่าเนี่ยมันมี firming breast
ใช่ค่ะ
premium set นะของซาซ่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ZASAbycharm ค่ะ
เออเราก็เลยแบบมันคืออะไร
มัน
อธิบายให้
โอ้
คืออะไรเล่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าคือจริงๆเราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวทุกคนรู้ดีว่าอีนี่บ้าแต่งตัวมากแล้วชุดบางชุดเนี่ย
ฟังหน่อย ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอารมณ์เกาะอกอะไรเงี้ยไม่เคยอยู่
ครับ
มันร่วง
หล่นลงไปที่สะดือเหรอ
หล่นลงไปถึงตะตุ่มได้เลย
ไว้
รูดลง
เออ
คือจริงๆเป็นผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็คือโอเคไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีอ่ะ
อืม
คุณก็อยากให้มันดูกระชับดูเป็นทรงคือหลายคนมีปัญหาเรื่องรูปทรงบ้างมีปัญหาเรื่องแบบไม่เท่ากันบ้างหรือใดๆอันนี้เนี่ยช่วยได้
หรอช่วยยังไงไหน
ใช่ คือ
แล้ว
มันทำยังไงให้หน้าอกมันกระชับอะฮะ
อย่างนี้
เออ
อันนี้มันเป็นครีม มันเป็นครีมที่จริงๆเราใช้แบบประหยัดมากๆได้เลย คือคุณทา
ครับ
ไปแล้วคุณนวด
ครับ
ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งประมาณแบบ15 นาทีอะไรประมาณนี้แค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็คุณสามารถเนรมิตรูปทรงที่คุณต้องการได้ ถ้าอยากรู้ว่ามีวิธีการนวดท่าในการนวดประมาณไหน เราจะมีบอกอยู่ในกล่อง
อืม
อ๋อมีท่าด้วย
จะมีท่าเพื่อให้เวลาที่สมมติว่าคุณตบหรือว่าคุณนวดเข้าไปเนี่ยมันปรับรูปร่างของคุณได้
อ่า
แล้วก็ปรับเชฟและรวมถึงทำให้กระชับมากขึ้น
อืม
อืม
อ๋
ครับ
รวมถึงพอคุณนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ควบคู่กันจะเลิศมาก
อ จ้ะ
ครับ
คือไอ้ตัวนี้เซรั่ม
คือหลังจากนวดแล้วใช่ไหม
นวดแล้วไม่ต้องล้างใดๆเลย คือฉีดเซรั่มตามไปปุ๊บหนึ่งฟึดเดียวอยู่เลย
จริงป่ะ
ใช
ปฏิกิริยาอะไรที่มันทำให้
่
เออ
หน้าอกมันกระชับไหมมันคือยังไง
ก็คือของเรานะคะใช้สารสกัดนะคะจากต่างประเทศทั้งหมด
อ่า
มีอเมริกาอิตาลีนะ
อืม
ครับ
คะแล้วก็ของเราไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วก็มีสารสกัดอีกมากมายแต่
ครับ แล้วมันแล้ว
จากธรรมชาติเลย
ว่า ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยบอกวันนี้ก็คงไม่หมดอะค่ะคุณวูดดี้คือคงจะเยอะมากอะไรเงี้ย
ครับ แต่มันทำยังไงให้มันฟูขึ้นมาฮะ
เออที่มันกระชับก็ไปหรือฟูออกมา
ค่ะคือมันจะซึมเดี๋ยวคุณจิ๊บอธิบายก็ได้ค่ะ
มันอยู่ที่เนื้อครีมด้วย
อืม
ครับ
คือตัวครีมเนี้ยค่ะ คือเขาเรียกได้ว่า ส่วนผสมที่ทำให้มันกระชับมากขึ้น
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็คือความที่ให้มันมีเนื้อมากขึ้นบริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยค่ะ มันอยู่ที่ไอ้สองตัวนี้เลยที่มันเป็น
ครับ
ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันทำงานคือตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ทำให้กระชับ
อ่า
ครับ
และทำให้แน่นขึ้น รู้สึกว่าจากที่แบบเราต้องโกยจากหลังมา
อืม
ก็กลายเป็นว่าอ๋อเราเริ่มมีกล้ามเนื้อไม่ต้องโกยมากแล้วอะไรอย่างเงี้
เออเออเออ
เออผู้ชาย
ย
อืม
ใช้ได้ไหมผู้ชาย
ผู้ชายเหรอแจ็คลองไหม
อ่ะมีอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมีอยู่แล้วไม่แต่อยากรู้แค่ว่ามันเห็นผลนานไหมครับพี่จิ๊บ
<laughs> จริงๆแล้วอะ จิ๊บลองใช้อะ1-2 สัปดาห์ก็จะเริ่ม firm ขึ้น
อืม
คือเริ่มจากที่แบบหาไม่เจอรูดไปปุ๊บเฮ้ยหายอยู่ตรงไหนวะอันนี้เริ่ม
กระชับสวยใช่ไหมอืม
<laughs> มีรูปทรงว่าอ๋อ
แหมคุณอ้นคุณอย่าไปขำพ่อคุณอ้นแหมคุณอ้นไปขำคุณวดอ
พอคำได้ แหมพี่อ้น เราก็พอกัน
ว่า
คุณอ้นขำ
อะ คือปิดไฟปุ๊บอยู่ตรงไหนวะ
เออ อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอเออเข้าใจเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องลองใช้นะถ้าแค่2
หาไม่เจอ
สัปดาห์ใช่ไหม
อันนี้2 สัปดาห์ก็จะเริ่มอ๋ออยู่ตรงนี้เริ่มสัมผัสได้ว่า
เออลองใช้
ไม่เข้าใจปิดไฟแล้วหาไม่เจอ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
ก็มันมืดไง
หายไง
พี่ว่า
คือ
มันไม่
อ๋อ
ต่อให้ไม่ปิดไฟก็หาไม่เจอเออบางทีแบบ
ไปหา
แต่มันเป็นปมของคนหลายๆคนนะ
ใส่อะไรมันก็ไม่สวยไง อุ้ยแต่ละ
ผู้หญิงอะฮะ
จริงจริง
เวลาใส่เดรสแบบนี้คือถ้ามีหน้าอกหน้าใจหน่อยจะสวยไง
มันก็ ใช
อืมแต่ถ้า
แต่
่
มันล่วงลงไปเลยนี่
ถ้าแบนไปเลย
เอาง่ายๆถ้ามุมสำหรับผู้ชายนะผู้ชายที่แบบว่า
อืม
เออเล่าสิ
เขาเจอผู้หญิงเขาก็ต้องมองก่อนหนึ่งหน้า
แจ็คดูผู้หญิงที่ไหน
โอ้ตรงนั้นเลยหน้าแล้วก็
หน้า
นะ
จิตใจ
โอ
อ่า
เออ้
แล้วก็อะไรที่มันอยู่นอกใจนิดนึง
ย
นิดนึง <laughs> ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
คุณผู้ชมวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยจิ๊บมาพูดถึงที่แล้วนะครับครีมมาสนะครับนมและเซรั่มราคาพิเศษนะครับ
น้องขอบคุณ
2,500 บาทเนี่ย แถมฟรีครับ 3 ชิ้น ซาซาสครับหน้าใส นะแล้วก็ซาซามาสหน้าเด้งและซาซาสบู่หน้าเด็กให้ผู้โปรโมชั่นเองดีกว่าอ่ะ
จริงๆจะบอกว่าคือไอตัวเนี้ยแค่ตัวเดียวอ่ะมัน
ครับ
4,000 กว่าบาท
500 4,500 บาท
4,500 แค่ตัว
ครับ
ครับผมค่ะเซตเดียวเซตนี้ค่ะ
เดียว แล้วก็ เซตเนี้ย
เซตนี้ค่ะ 4,500
4,500 แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาเราจะไม่เขาเรียกได้ว่ามาเพื่ออยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสตัว
อืม
จ้ะ
ZASAbycharm จริงๆ ก็เลยวันนี้ค่ะมาด้วยโปรโมชั่นมากๆเลย คือนอกจากลดราคาให้แล้วเนี่ยเหลือ 2,500 จาก 4,500 ลดไปเลย 2,000 เหลือ 2,500 เราแถมไปด้วยเลยค่ะ
ครับ
อีก 3 ชิ้นนั่นก็คือซาซาสครับหน้าใสนะคะ รวมถึงซาซามาร์คหน้าเด้ง แล้วก็ซาซาสบู่หน้าเด็กค่ะ
แถม 3 ชิ้น
อืม
แถมไปเลยก็จัดไปเลยทีเดียวจะ
คุณจิ๊บจัด
ใจดีอ่ะ
ได้
โปรดีมากเลยค่ะ
โอ้
body สวยด้วยมีหน้าอกด้วย แล้วก็ยังหน้าเด็กหน้าเด้งกันไปด้วยเอา
คุณจิ๊บโปรดีอย่าง
อืม
ให้ครบ
นี้คุณจิ๊บควรออกบูธนะคะหน้าช่อง9เลยเพราะว่าจะขายดีมาก
เปิดบูธเลยใช่ไหมคะ
ควรบูธ
วันนี้วันเดียวนะคะ
วันนี้วันเดียวเหรอคะ
ใช่เฉพาะรายการนี้เท่านั้น
อ๋อเฉพาะตื่นมาคุย
ใช่ค่ะ
เฉพาะตื่นมา
อืม
โอ
คุย
้
อ่า
แถม3 ชิ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เฉพาะรายการนี้เท่านั้น
อืม
ค่ะแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ได้เลยครับ
ก็คือใน Facebook นะคะนกจะมีการไลฟ์นะคะทุกวันอาทิตย์
ครับ อืม
จ้ะ
ตอนประมาณหัวค่ำประมาณทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มแล้วแต่ก็คือติดตามนิดนึงเพราะว่าปกติเนี่ยคือจะไลฟ์ก็คือจะมีพวกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสินค้าหรือว่าเกร็ดความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแจกของแจกอะไรด้วย
อ่า ครับ ครับ ครับ
มีใคร
อืม
นะคะ
มาไลฟ์คะคุณนกเป็นนักแสดงอย่างนี้ไหมคะพิธีกร
บางทีอาจจะเป็นนักแสดงเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นนกเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อคุณนก
สลับ
โอ้
ก็ไลฟ์
กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Facebook หน้าไหนครับ
ZASAbycharm นะคะเดี๋ยวยังไงมีตัว ขึ้นหรือเปล่าคะ
ทุกๆวันไหนนะคะทุกๆวัน
นี่ครับ มีขึ้นอยู่ครับ
ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกๆวัน
ทุกวันอาทิตย์
มีขึ้นอยู่ครับ
อาทิตย์
ใช่ใช่แล้วก็มีอยากจะให้
ใช่ค่ะ
add ไลน์นะคะ add ไลน์ไปสั่งซื้อค่ะที่
จ้ะ
LINE add นะคะ ZASAbycharm นะคะชื่อเดียวก็คือทุก
ครับ
search เข้าไปใน Google นะคะเจอทั้งหมดเลยใช่
เจอเลยซาซาบายชาม
นี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นลุคใหม่ของคุณจิ๊บแล้วเนาะ
อันนี้โทษนะคะทุกวันนี้ก็ลุคใหม่แล้ว
คุณจิ๊บคุณจิ๊บ
สวยแล้วสวยหนักกว่าเดิม
คุณอ้นน่ะควรจะปิดไฟก็
คุณไม่ต้องยุ่งสามีฉันจะไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วคุณจะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์
เนี่ย หนูเป็นห่วงอาจจะได้ลงไอจี
นี่ไง
คุณจัดการสิ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันขอบคุณด้วยนะครับทั้งคู่ที่ร่วมรายการ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย